กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะในโลกที่ธุรกิจกำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะคะไม่ใช่ว่าธุรกิจทุกรายจะสามารถอยู่รอดได้ค่ะมีหลายธุรกิจที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตนะคะแต่สุดท้ายกลับต้องปิดกิจการลงไปนะคะเรามาทบทวนกันดีกว่าว่ามีธุรกิจอะไรบ้างเริ่มจากที่แรกเลยนะคะถือว่าช็อกวงการทีเดียวกับสวิสโฮเทลปาร์คนายเลิศนะคะหลังจากที่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาต้องปิดกิจการไปนะคะจากการทุ่มเงินนะคะกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะของทางกรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่า BDMS ซื้อที่ดิน 15 ไร่พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินซึ่งประกอบไปด้วยโรงแรมสวิสโฮเทลปาร์คนายเลิศและอาคารสำนักงานพรอมิเนตเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์สุขภาพครบวงจรแห่งแรกในเอเชียค่ะส่วนโรงแรมปาร์คนายเลิศเองก็ให้เหตุผลในการขายกิจการนะคะว่าเกิดจากการแข่งขันที่เป็นไปอย่างหนักหน่วงโรงแรมต้องประสบกับภาวะขาดทุนและหนี้สินต่อเนื่องปีที่แล้วหนี้สินรวมนะคะ795 ล้านบาทนะคะขาดทุนไป54 ล้านบาทด้วยกันทำให้ตัดสินใจที่จะปิดตัวลงในต้นปีหน้าค่ะมาต่อกันที่ข่าวล่าสุดกันบ้างนะคะกับวงการเครื่องสำอางนะคะที่เป็นแบรนด์ขายตรงแบรนด์แรกในประเทศไทย Avon Cosmetics ค่ะปิดตำนานสินค้าขายตรงนะคะ38 ปีที่ดำเนินมาในประเทศไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เคยมีรายได้หลักพันล้านบาทต่อปีแต่แล้วค่ะในระยะหลังนะคะกลับพบกับภาวะขาดทุนมาตลอด 5 ปีเนื่องจากกระแสโลกาภิวัตน์นั้นไม่สอดรับกับการทำตลาดในประเทศไทยบริษัทแม่ในอเมริกาจึงถอนธุรกิจออกจากประเทศไทยตั้งแต่เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปแต่เอวอนนะคะในอีก 147 ประเทศจะยังคงดำเนินธุรกิจต่อเนื่องค่ะ ไม่ต่างจาก เอวอนนะคะก็คือธุรกิจสิ่งพิมพ์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นการสร้างกระแสการปิดตัวมาอย่างต่อเนื่องในหลายหน้าปกทีเดียวนะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่นิตยสาร Image นะคะแล้วก็ Cosmopolitan Thailand นะคะซึ่งอยู่คู่แผนนิตยสารไทยมานานกว่า 20 ปีค่ะรวมไปถึงนิตยสารบันเทิงอย่างซุปซิป Oops และ FHM นะคะที่ช็อกวงการที่สุดเห็นจะเป็นนิตยสารสกุลไทยค่ะประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะฉบับวันที่ 31 ตุลาคมนี้จะเป็นฉบับสุดท้ายปิดฉากนิตยสารเก่าแก่ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานถึง 61 ปีเหตุผลสำคัญก็คือสภาพเศรษฐกิจและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปสู่ดิจิทัลมากขึ้นแต่ดิจิทัลก็ใช่ว่าจะอยู่รอดนะคะเพราะว่าธุรกิจทีวีปิดตัวไปมากทีเดียวนะคะถ้าเรามาไล่ดูตั้งแต่เคเบิลทีวีกันก่อนนะคะซึ่งเราเห็นเลยว่ามีการประกาศปิดตัวไปถึงกว่า 100 ช่องด้วยกันตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากไม่สามารถหารายได้จากโฆษณามาหล่อเลี้ยงธุรกิจได้นะคะโดยโดนชิงเม็ดเงินโฆษณาไปจาก วีดิจิตอลนั่นเอง แต่ทีวีดิจิตอลเองก็ใช่ว่าจะไปรอดนะคะเพราะว่าจากการประมูลไป 24 ช่องตอนนี้มี 2 ช่องที่ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือโลการวมถึงไทยทีวีนะคะภายใต้การกุมบังเหียนของท่านนี้เจ้าแม่สื่อบันเทิงอย่างเจ๊ติ๋มทีวีพูนั่นเองค่ะเหตุผลง่ายๆคือไม่มีเงินจ่ายค่า license ที่ทุ่มไปถึงเกือบ 2,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะสุดท้ายค่ะเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นนะคะจากการปิดกิจการของ CTH ตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาเคเบิลทีวียักษ์ใหญ่ของประเทศทีเดียวนะคะปกติแล้วจะนำเสนอเนื้อหาการถ่ายทอดสดฟุตบอลยักษ์ใหญ่ของประเทศนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการนำเสนอฟุตบอลต่างประเทศเป็นหลักนับว่าช็อก บรรดาแฟนบอลไม่น้อยนะคะเพราะว่าแผนธุรกิจในการหาสมาชิกไม่เป็นไปตามคาดตั้งเป้าไว้นะคะว่าจะหาสมาชิกได้ 1 ล้านคนแต่กลับมีสมาชิกเพียงแค่ 200,000 รายเท่านั้นไม่คุ้มกับการทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสูงถึง 9,000 ล้านบาทรวมถึงเงินลงทุนกว่าหมื่นล้านบาทในภาพรวมนะคะแม้ว่าจะมีชื่อของวิชัยทองแตงเป็นผู้กุมบังเหียนก็ตามค่ะ ส่วนธุรกิจในบ้านเรานะคะที่สามารถพลิกฟื้นกิจการมาได้นะคะแล้วก็เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักผงหอมศรีจันทร์นะคะอยู่คู่กับคนไทยมานานทีเดียวค่ะหลังจากที่รุ่น 2 เข้ามารับไม้ต่อนะคะเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์แต่ยังคงชื่อของศรีจันทร์เอาไว้นะคะแล้ววันนี้เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ว่าก้าวไกลไปในระดับต่างประเทศแล้วด้วยวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่ากลยุทธ์อะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จร่วมพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณรวิศ หาญอุตสาหะกรรมการผู้จัดการบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัดอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณรวิศค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มาคุยว่าเราสามารถพลิกฟื้นธุรกิจให้กลายเป็นธุรกิจที่เจ๋งได้ยังไงบ้างถามแบบนี้ก่อนนะคะว่าความยากง่ายในการเข้ามาสานต่อธุรกิจจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วเป็นยังไงคะ
จริงๆในเคสของเราเนี่ยมันมีความยากอยู่พอสมควรนะเพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยให้
อืม
เรียกว่าให้รู้สึกว่าแบรนด์มันเก่ามากๆแล้วก็ดูโบราณดูเชยเพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนตรงนี้
อืม ค่ะ
ในใจลูกค้าให้ได้ก่อนซึ่งเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดไม่ว่าเราจะออกสินค้ามาเยอะแค่ไหนก็ตามถ้าลูกค้ายังรู้สึกแบบนั้นอยู่เนี่ยยังไงก็ขายของลำบากเพราะว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
cosmetic เนี่ยมันเป็นของที่ค่อนข้างแฟชั่น
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนความรู้สึกของลูกค้าที่มีต่อสินค้าก่อนเลยอย่างแรกนะคะต่อมาแนวทางในการพลิกฟื้นธุรกิจของเราเราทำยังไงคะตอนนี้ศรีจันทร์เรียกว่าสลัดภาพเดิมออกหมดเลย
ครับ ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเราก็เริ่มต้นจากว่าเราไปหาก่อนว่าลูกค้าเนี่ยอยากเห็นอะไรในแบรนด์ของเราแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
เราสามารถผสมผสานของที่เรามีอยู่คือของดั้งเดิมความเก่าเนี่ย
อืม
ทำยังไงให้มันดูเท่ดูเก๋ดูวินเทจได้ต้องไปหาสูตรสำเร็จตรงนั้นให้ได้แล้วเราก็ค่อยๆลอง
อือฮึ
test ว่าวิธีนี้มัน work ไหมอะไรเงี้ยฮะผ่านกระบวนการการทำการตลาดจะเห็นว่าหลายแคมเปญที่ออกมาบางอันก็ไม่
ค่ะ
work
อืม
เราก็ลองทำไปเรื่อยๆว่าวิธีไหนที่มันจะโดนใจผู้บริโภคจนตอนนี้เราเริ่มหาทิศทางของตัวเองได้แล้วครับ
ค่ะ เรารู้ได้ยังไงว่าแบบนี้แหละที่โดนใจเพราะว่าเราก็ลองผิดลองถูกมาพอสมควรเลย
จริงๆผมคิดว่าผลตอบรับจากผู้บริโภคเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคที่เราโชคดีเราสามารถหาคอมเมนต์จากผู้บริโภคได้เร็วมากจากโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะแล้วเราก็รีบปรับแผนกันภายในระยะเวลาสั้นมากเราพูดกันถึงระยะเวลาแค่
ค่ะ
2-3 วันเวลาเราออกแคมเปญไปเราก็ปรับแผนตลอดเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาอยากเห็นจริงๆ
โอ้ ค่ะ แปลว่าเราต้องเปลี่ยนเร็วแล้วก็ feedback จากผู้บริโภคมีผลกับการดำเนินธุรกิจต่อไปเสมอด้วยนะคะ
โอ้อย่างมากมีผลอย่างมากครับ
สิ่งสำคัญเลยที่ทำให้เราเนี่ยถือว่าเป็นศรีจันทร์เลือดใหม่ที่เข้มข้นกว่าเดิมคุณรวิศบอกว่าคืออะไรคะ
คือเราคิดว่า ทีมงานทั้งหมดตอนนี้นะครับ เรา มีความตั้งใจจริงๆเลยอยากจะทำให้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจ
อืม
และด้วยความตั้งใจนี้มันเป็น vision ของบริษัททุกคนที่มาทำงานที่เนี่ยมาเพราะเหตุผลนี้ก็เลยมันก็เลยเราเห็นอะไรออกมาใหม่ๆเสมอ
ค่ะ
ครับ
ถือ vision ชัดนะคะเลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันแล้วก็มีความภูมิใจในความเป็นไทยด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเคสตัวอย่างกันบ้างดีกว่าในต่างประเทศเนี่ยมีหลายธุรกิจทีเดียวนะคะที่เป็นยักษ์ล้มไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือไม่นะคะวันนี้ไปดูกันนะคะว่ามีแบรนด์ไหนที่เคยยิ่งใหญ่แต่แล้วก็ไม่สามารถทัดทานได้เนื่องจากโลกที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ แบรนด์ยักษ์ใหญ่หลายรายที่เคยยืนอยู่แถวหน้าของวงการธุรกิจแต่ต้องขายกิจการบางก็ล้มละลายหรือเลิกกิจการไปส่วนหนึ่งเกิดจากการไม่สามารถปรับตัวให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจหรือบ้างก็ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคใหม่เสียแล้วหนึ่งในแบรนด์ที่ว่าก็คือโนเกียแบรนด์มือถือชื่อดังจากฟินแลนด์ที่เคยเป็นผู้นำวงการโทรศัพท์มือถือแต่สุดท้ายประสบปัญหาขาดทุนต่อเนื่องจนต้องขายกิจการบางส่วนซึ่งรวมถึงโทรศัพท์มือถือให้กับ Microsoft เมื่อปี 2557 ความล้มเหลวของโนเกียเกิดจากการไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งในวันที่ขายกิจการให้ CEO ก็ยังพูดว่าบริษัทไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็ยังเจ๊งซึ่งสะท้อนว่าบริษัทไม่รู้ตัวจริงๆว่าผิดพลาดอะไรไปบ้างแต่ในมุมของนักวิเคราะห์เห็นว่าโนเกียผิดพลาดหลายอย่างทั้งเรื่องไม่เรียนรู้ไม่เปลี่ยนแปลงและพลาดที่จะคว้าโอกาสดีๆที่จะทำเงินตัวอย่างเช่นพยายามยึดระบบปฏิบัติการซิมเบียนของตัวเองไว้มองข้ามความสำคัญของระบบเปิดอย่าง Android ของ Google เมื่อสุดท้ายยอมเปลี่ยนก็สายเสียแล้วหรือเคยมองข้ามความสำคัญของทัชสกรีนที่เป็นเทคโนโลยีสำคัญมากๆของสมาร์ทโฟนเป็นต้นซึ่งก็ไม่ต่างกันนักกับกรณีของ BlackBerry ที่เคยเป็นมือถือยอดฮิตอยู่หลายปีแต่เมื่อเร็วๆนี้ได้ประกาศเลิกผลิตสมาร์ทโฟนเองแล้วแต่ให้บริษัทอื่นทำแทนจากที่ยืนอยู่ระดับต้นๆของวงการตอนนี้เหลือส่วนแบ่งในตลาดไม่ถึง 0.3% สาเหตุหลักๆที่ทำให้บริษัทหมดเสน่ห์ก็คือการไม่เปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับตลาดและยังภูมิใจกับแป้นพิมพ์ในตัวเครื่องขณะที่คนหันมานิยมแบบทัชสกรีนกันแล้ว BlackBerry ยังเน้นจับลูกค้าองค์กรมากเกินไปจนละเลยกลุ่มลูกค้าทั่วไปต่างจากผู้นำวงการตอนนี้อย่าง Apple และ Samsung ที่เอาใจคนทั่วไปกันเต็มที่ และคล้ายๆกับโนเกีย BlackBerry ยังคงยึดมั่นกับระบบปฏิบัติการของตัวเอง ซึ่งไม่ได้มีแอปพลิเคชันที่คนต้องการใช้มากเพียงพอ นอกจากนี้ก็ยังไม่สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ มาตอบโจทย์ลูกค้าได้เร็ว เท่ากับคู่แข่ง ทำให้สุดท้ายจึงต้องพ่ายแพ้ไปแบบไม่เป็นท่า โกดักเป็นแบรนด์ยักษ์อีกรายที่เคยมีอดีตเป็นถึงแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา แต่ต้องล้มละลายไปเมื่อปี 2555 ความล้มเหลวไม่ได้เกิดจากการขาดเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่เป็นเพราะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนคิดค้นได้มากพอต่างหาก เช่นเคยคิดค้นกล้องดิจิตอลได้ตั้งแต่ปี 2518 แต่กลับไม่เห็นความสำคัญนัก หรือตอนที่เริ่มเห็นคนมาเล่นกล้องดิจิตอลมากขึ้น โกดักก็ยังจดจ่ออยู่กับการพัฒนาตลาดกล้องฟิล์มและการล้างอัดฟิล์ม ซึ่งถ้าหันมาใช้จุดแข็งด้านเทคโนโลยีมาทำตลาดกล้องดิจิตอลอย่างจริงจัง วันนี้ก็น่าจะยืนอยู่ในวงการอย่างยิ่งใหญ่ได้ไม่ยาก นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์ยักษ์บางแบรนด์ที่ปิดฉากตัวเองไปแล้วอย่าง Tower Record ที่เป็นผู้บุกเบิกวงการร้านค้าปลีกเทปซีดียักษ์ใหญ่แห่งวงการดนตรี แต่กลับต้องล้มละลายเพราะแบกหนี้ไม่ไหว ประกอบกับสภาพแวดล้อมทางดนตรีที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการเสพเทปผีซีดีเถื่อน หรือการมาถึงของ iTunes ค่าย Apple โดยบริษัทได้ยื่นฟ้องล้มละลายไปเมื่อปี 2547 เช่นเดียวกับ Borders เชนร้านหนังสือชื่อดังที่มีสาขามากมายทั่วสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศ แต่ไม่สามารถหาที่ยืนได้ในโลกที่คนหันมาพึ่งพาโลกออนไลน์มากขึ้น ทำให้บริษัทต้องล้มละลายไปในปี 2554 และปิดสาขาของร้านทั้งหมด และขายรายชื่อสมาชิกให้กับคู่แข่ง อย่าง Barnes & Noble ได้เงินมาราวๆ 13.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 500 ล้านบาท พร้อมกับขายพื้นที่ที่เคยเป็นสาขาให้กับแบรนด์ค้าปลีกอีกหลายราย นี่ก็คือแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะเคยประสบความสำเร็จมากแค่ไหน แต่ถ้าปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงก็จะเหลือแค่ตำนานให้คนจดจำเท่านั้น คุณรวิศรู้จักแบรนด์เหล่านี้ดีอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าทำเรื่องของแบรนด์มาด้วยมองยังไงคะกับเหตุการณ์ยักษ์ล้มที่เกิดขึ้น
ครับ จริงๆผมว่าในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กหรือแบรนด์ใหญ่เนี่ยนะครับคำเดียวที่ต้องมีอยู่ในหัวตลอดเวลาคือคำว่าปรับตัวเพราะว่าลูกค้าไปเร็วจริงๆเราเองก็ต้องปรับตัวตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
ถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยก็จะเป็นเคสแบบนี้ไม่ว่าจะมีกำลังเยอะแค่ไหนก็ตาม
อืม ค่ะศรีจันทร์เองก็ปรับตัวอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะก็มีอีกหนึ่งสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเสิร์ฟให้กับผู้บริโภคด้วยคืออะไรคะ
ครับ ใช่ครับคือเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะจริงๆเราจะทำการ rebrand อีกรอบหนึ่ง
อืม
ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะออก
ค่ะ
Product เป็นเรียกว่าคือถ้าคนพูดถึงศรีจันทร์สมัยก่อนจะนึกถึงแป้งแต่ตอนนี้เราจะทำแบบ
ใช่ค่ะ
full line cosmetic ออกมา
อื
เราก็จะเริ่มชิมลางเร็วๆนี้ด้วย
ม
Product ที่กำลังจะออกในประมาณสัก3อาทิตย์ข้างหน้านี้ครับ
ค่ะก็คือเป็นพวกเครื่องสำอาง
ใช่ครับ
นะคะเต็มหรือยังคะหรือมีแผนในอนาคตที่เราจะต่อยอดศรีจันทร์ไปมากกว่านี้อีก
มีอีกครับมีอีกเยอะมากจริงๆแล้วเนี่ยอันนึงที่เราอยากทำตลอดก็คือว่าเราอยากจะออกของให้เซอร์ไพรส์ลูกค้าตลอดเวลา
อื
ซึ่งอันเนี้ยเป็นของที่ทำยากแต่มันเป็นเหมือนกับแบรนด์ DNA ของศรีจันทร์ลูกค้าชอบเห็นความเซอร์ไพรส์จากแบรนด์เราเราก็พยายามจะหาของมาเรื่อยๆ
ค่ะ ซึ่งก็เซอร์ไพรส์จริงๆทุกครั้งไม่ว่าจะออก ad มาหรือว่า Product หรือว่าแม้แต่ตัวดีไซน์เองก็สร้างความประทับใจกับลูกค้าด้วยนะคะสุดท้ายและการฝากไว้นะคะเชื่อว่าหลายธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเบิ้มนะคะธุรกิจขนาดเล็กหรือธุรกิจขนาดกลางในวันที่แข่งขันสูงอยู่ยากแบบนี้อยากให้กำลังใจกับเขาหรือว่าบอกเคล็ดลับความสำเร็จให้เขาเปลี่ยนจากโอกาสที่จะเจ๊งเป็นเจ๋งได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ ครับ จริงๆผมว่าวิธีเดียวเลยที่ผมลองทำมาแล้วมัน work ที่สุดเนี่ยนะฮะคือเราต้องพยายามลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลาถึงแม้ว่าบางทีมันจะผิดพลาดบ้างต้องพยายามควบคุมความเสียหายให้ได้แต่ต้องลองตลอดเพราะว่าพอเราลองปุ๊บเราล้มเยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จมันก็มีมากขึ้นครับ
ค่ะ คืออย่ากลัวที่จะผิดพลาดแต่ต้องทำให้เยอะเข้าไว้และต้องปรับตัวเร็วด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับทางด้านของคุณรวิศนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
หาญอุตสาหะนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราและเชื่อเหลือเกินว่าแบรนด์ศรีจันทร์ก็จะอยู่ในใจของใครหลายคนแล้วก็ทำให้คนไทยภูมิใจในแบรนด์ไทยด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ